ถ้าฝั่งตรงข้ามจะเปิดคาเฟนี่มาขนาดนี้ เราก็หยิบ roam เป็น Mina มาเลย roam ตัวนี้มันจะเก่งกับพวกตัว ดี พี เอส แล้วก็พวกตีไวๆ ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายด้วยนะคะ ถ้าใครหัดเล่นก็แนะนำว่าหยิบมาได้เลย พอจะหมดซีซั่นแล้วเรามาพูดถึงการเดินเกมหน่อย หลังแข่งมาก็จะเจอได้นะคะ พวกป่าที่จะไปเติม off หรือว่า carry ช่วงต้นเกม จริงๆเราก็ควรที่จะไปเติมนะเพื่อเก็บ kill แรก แต่ว่าอันนี้เราก็จะมา invade นะคะ buff แดง ซึ่งพอ mage เห็นเขาก็ดีมากๆเลยที่มาช่วยเติม เราก็เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาดูที่ buff แดงของเราต่อนะคะฝั่งตรงข้ามเขารู้ตัวแล้วมา
ค่ะ
invade คืนอย่างเวลาจะเดินไปเติมกลางแม่น้ำเราก็จะคอยโจมตีธรรมดากับ
เดินเกมเข้ม
creep เก็บ stack ก่อน จะทำให้เราเดินเร็วขึ้นไงแล้ว stack เราต้องเก็บถึงสิบอะดูดีเวลาเจอคาเฟนี่ที stack มันขึ้นเร็วมากใช้ skill หนึ่งได้ถึงสองรอบอะแล้วเป็น mage เรานะคะที่ได้ first blood ฝั่งตรงข้ามไป mage เราเดินเกมดีมากเลยอะเกมเนี้ยเราโซนมังกรแล้วทีมเราก็ได้นะคะ ตอนแรกเราว่าเราจะมา invade ต่อ แต่เราเห็นเพนเราสะดุ้งเลยถอยหลังแทบไม่ทันตะโกนบอก carry แล้วนะแต่ carry ก็ลึกเกินเราก็เลยต้องยืนนะคะ รับ damage ถึงจะบอกว่ามันเป็นตัวเก็บ stack กับคาเฟนี่ไวแต่ถ้าเราโดน สาม ตัวขนาดนี้แล้วเพนก็แรงเรียบร้อยไปหวันคู่และนี่เป็น สาม item แรกที่เราควรออกมาก่อนในเกมนี้นะคะ และ roam อย่างจนน่ะถึงแม้เราจะพลาดใน fight เมื่อกี้นะคะอิกกี้เขาก็ลงมาเติมค่ะแล้วก็ได้ป่าฝั่งตรงข้ามไปเรียบร้อยรอบนี้ก็ว่าจะไม่รีบเล่นแล้วก็รอนาคอสมานะคะ
รอบ
ตอนแรกเราเก็บ stack เห็นป่ะเราจะยังไม่ปั่นเลยระยะมันเกี่ยวคาเฟ่ได้พอดีแต่เขา flick ออกนาคอสก็ใช้ความพลิ้วเข้าไปงัดหลังป้อมโอ้โหแล้วโดนทั้งป้อมโดนทั้งตดโดนทั้งอะไรก็ไม่รู้ ถ้าจะทำตัวหิวมันก็ได้แหละแต่ไม่น่าใช่ในป้อมใหญ่เขา warp อยู่กลางแม่น้ำเห็นเพนกำลังตี
ช่วง
buff ฟ้าแต่ใน map เขาจะไม่โผล่นะคะนี่แหละเป็นข้อดีของการที่เราคุมแม่น้ำไว้รีเลือดเสร็จเราก็จะมาเดินกับ mage นะคะ ยังไม่ต้องเดินรอคนหลงเราเห็นแล้ว mage เขามาแล้วก็จัดการเกี่ยวนะคะ แล้วก็กด ulti ล็อกขาเป็นนิกกี้ก็จะไป damage ได้ช้าหน่อยแล้วก็เรียบร้อยอยู่ดีตอนแล้วเราจะไปเติมบนแต่นาคอสมันเข้า Dark Slayer ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันเพราะว่าไมค์ทีมใหญ่ก็ไม่ได้เปิดนั่นแหละก็เรียบร้อยโดนลาดแล้วนาคอสก็โดน burst หายอย่างไวต้องเข้าใจก่อนว่าโอเมนเขาเคลียร์ creep อยู่นะคะแล้ว mage ก็ต้องยืนด้านหลัง คือเราก็เรียบร้อยไปอยู่ดีแหละแต่ว่าฝั่งโอเมนเราอ่ะโคตรแข็งเก็บสอง kill ของฝั่งตรงข้ามไปได้ และในขณะที่เลนบนกำลังนัวซี่เลนล่างก็หนึ่งหนึ่งกันอย่างสบายใจเราได้ป้อมล่างมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมารับ mage นะคะ เพื่อจะเดินไปด้วยกันโอเมนจัดการบูบาลอนไปได้อีกแล้ว เราก็จะไปเติมนะคะ เรียบร้อยเติมไม่ทันคือไม่ใช่อะไรหรอกเพนมันเป็นตัว burst ไงถ้านายว่าคุ้มเราก็คุ้มเพราะว่าได้ป่าแต่เสีย off เลนไม่ได้พังด้วยไม่มีอะไรเสียหายนะคะ แต่จังหวะนี้ ulti เข้าหัว แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นตีมี่ถึงเราจะจัดการไม่ได้เขาก็ชุบกลับมาได้อยู่ดี flicker หนีด้วยนะแล้วเราลั่นตกใจไงเห็น carry flick กู flick ตามเลยงงลั่น ulti ด้วยเหลือจะเชื่อเพนเข้า carry เราต่อนะคะ แต่ดีที่เรามีเกี่ยวนัวมากโบบารอนเข้ามาอีกเก็บ stack จากคาเฟ่นะคะโบบารอนก็เรียบร้อยอะไรวะหน้าแล้วโอเมน flicker เข้าไปเกี่ยวอีกยืนตีแบบคนชิวๆนะคะ แล้วคาเฟ่ก็เรียบร้อยถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ให้มามองที่ object ไว้ก่อนเลยโอเมนนี่เป็น offlane แบบที่เราชอบเลยดันเลนแม่งอยู่นั่นแหละแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่ล่างเราก็เลยเปิด dark นะคะ แต่เหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไหวตัวทันนะคะเขาก็เดินมาโซนดู แล้วเราก็กลัวจะโดนล้านไงเลยปล่อยตีมี่ไปก่อนแต่ตรงนี้เราคอสวยมากเสียดายโคตรๆพอทีมเราจัดการตีมี่แล้วก็ค่อยมาจัดการตัวที่เหลือ สรุปว่าเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้เลยสี่ตัว คุ้มจังหวะนี้คุ้มแบบที่โอเมนเคยบอกไง เพราะว่าได้ป้อมด้วย และถ้าไม่รู้จะทำอะไรสมัยนี้มันมี cooldown บอกนะคะใน map ก็ buff ฟ้าจะขึ้นก็เลยเดินมาเอาอีมี่แม่งก็ขยันตดซะด้วย ส่วนเราเจอหน้าคาเฟ่หน่อยไม่ได้ต้องเดินเข้าไปหา เห็นไหมเขาจะไม่ค่อยกล้าทำ damage ใส่เรา
มาคอกูข้างอะไรเนี่ยเข้าไปก่อนเราก็เลยต้องใช้ flicker นะคะ เข้าไป ulti
ก็เก็บคาเฟ่มาได้แหละเราก็ได้ป้อมแล้วด้วย
แล้วจังหวะเนี้ยเราไม่รู้ว่า skill ของโบบารอนคืออะไรเว้ยเรารู้แต่ว่าใน map เราขยับไปขยับมา ตัวใหม่ๆก็ไม่รู้ด้วยว่าเล่นยังไงขี้เกียจไปอ่าน
ขอชมโอเมนต่อได้ไหมคือแยกดันดีมากทำให้เลนอีกฝั่งหนึ่งอะเล่นสบายตอนนี้ได้ สาม ทางแล้วนะคะ
พอทีมจะเอา Dark เนี่ยเขาก็จะไปดันเลนล่างเห็นปะส่วนเรานะคะก็จะต้องมาโซนด้านหลัง Dark Slayer ค่ะ
ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ ก็จะมีวีรบุรุษคนหนึ่งจะแอบไปหลอยป้อม จังหวะนี้เรารู้ได้ทันทีนะคะ ว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้ฝั่งตรงข้ามกลับไป flicker เข้าไปนะคะ เกี่ยวแล้ว ulti ใส่เพน
ตอนแรกเขาทำตัวเหมือนเขาจะไปไล่อิกกี้เว้ยแต่สุดท้ายก็มาลงที่เรา พอเรามีการเวทครบทั้งสองชิ้นฝั่งตรงข้ามตีเราแทบไม่เข้าเลย
จะเหมาะเจาะขนาดนี้ตูตะต่อมแต้มในเดินมาพร้อมเราพอดีเราก็เลยแทงป้อมเข้าไปเลยนะคะทาง ulti ลาวิลแล้วก็ ulti ของอิกกี้ประเคนใส่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เราก็เลยเดินถอย จากนั้นไม่ได้มองค่ะเพราะว่าเรียบร้อยชนะมาแล้วเกมนี้
ช่วงนี้เนี่ยอีกไม่กี่วัน rank ก็จะรีแล้ว การที่เราได้เจอ offlane แบบนี้นี่ถือเป็นบุญมากๆ
แม่งแยกดันก็เก่งยืนเล็งก็แข็ง เอา เอ็ม วี พี ไปเหอะถ้าพี่จะดัน wave โหดขนาดนี้